หนู รอๆหน่อยเร็วถ่ายรูปเร็วหนู หนู นิ่งๆไว้ อืม เทียบกันกับพ่อเลยนะครับพ่อตัวที่กำลังจะเดินมาครับ พ่อนี่ลูกครับ โอ้ ถังนี้เป็นถังถ่านนะครับ เผาถ่าน ไม้ที่ไม้กระถินนี่ครับที่เป็นอย่างนี้ พอกินเสร็จก็เอามาเลื่อยเป็นท่อนนะครับท่อนที่อยู่ตรงที่เราเห็นนะ เลื่อยเป็นท่อนแล้วก็ใส่ในถ่าน ก็เผาครับ ได้ประโยชน์คือ เป็นควันไล่ยุงตอนเย็น ตอนเช้าก็มาเปิดดูก็มาเอาถ่านนะครับผม นี่เจ้ามะลิน้อย ขวัญใจของผมเลยนะครับ มันขนนุ่มนะครับขนนุ่ม ก็เลยชอบอุ้มตัวนี้นะครับ ชื่อมะลิ โครงสร้างลักษณะดีครับ เพราะว่าแม่ให้น้ำนมเยอะ เป็นพัน พันบอ ลูกผสมครับผสมซาแนนครับ นี่ครับ ลักษณะดีขนนุ่ม ขาวสีขาว